ครบเครื่อง เรื่องฟาร์ม รู้ลึก รู้จริง เรื่องคนทำฟาร์ม
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะพี่แอนคะแดดแรงๆอย่างนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
ค่ะวันนี้นะคะพี่พาน้องอ้อมมาที่บ่อปลาสลิดนะคะของจัญญวัฒน์ฟาร์มค่ะที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลโพหักอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีค่ะน้องอ้อม
อ๋อที่เจ้าของคือคุณวันเพ็ญทิพย์สันที่ว่าเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลโพหักใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะน้องอ้อมหรือเจ๊หนูของพวกเรานั่นเองค่ะ
อ๋อ ค่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราจะพาไปพบกับเจ๊หนูได้เลยนะคะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะเราก็มาอยู่กับพี่หนูนะคะคุณวันเพ็ญทิพย์สันนะคะสวัสดีค่ะพี่หนู
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอสอบถามพี่หนูว่าพี่หนูเลี้ยงปลาสลิดเนี่ยมากี่ปีแล้วคะ
่ะ
เลี้ยงมาประมาณ10กว่าปีแล้วค่ะ12-13 ปีแล้ว
อืม
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้พี่หนูใช้อาหารอะไรเลี้ยงปลาสลิดคะ
แต่ก่อนเราใช้อาหารเม็ดจมค่ะ
อื
อ๋อ
มค่ะ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นอาหารปลาสลิดลอยน้ำของเบทาโก
อ๋อช่วง2-3ปีที่ผ่านมานะคะเราเกิดวิกฤตเรื่องของน้ำอะค่ะ
ค่ะ
ทางหน่วยงานเนี่ยเป็นห่วงเรื่องที่เราเลี้ยงปลาน้ำน้อยก็พอดีมีน้องจากเบทาโกเข้ามาแนะนำอาหารเม็ดลอยเราก็คิดว่าถ้าเราใช้อาหารเม็ดลอยเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับสภาพที่เรากำลังขาดแคลนน้ำช่วงนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วพี่หนูใช้อาหารปลาสลิดลอยน้ำเบทาโกแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างคะ
มันง่ายกว่าตอนเราใช้เม็ดจมอะนะคะตอนเม็ดจมเนี่ยเราให้มื้อเดียวสภาพน้ำเราจะเข้มเร็วพอเรามาใช้เบทาโกเนี่ยน้ำเราอะดูดีขึ้นพอจบขอบเนี่ยเรารู้เลยว่า อัตราแลกเนื้อเราได้มากกว่าที่เราเคยเลี้ยงอาหารเม็ดจม
อ๋อค่ะก็คือประสบความสำเร็จได้
ใช่
ใช่ค่ะ
กำไรทุกรอบเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่หนูมีความประทับใจอะไรด้านอื่นเพิ่มเติมอีกไหมคะเกี่ยวกับอาหารปลาสลิดลอยน้ำเบทาโก
อ๋อค่ะตัวอย่างเช่นด้านนักวิชาการที่เข้ามาช่วยเราในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์น้ำในเรื่องของการรักษาโรคปลาที่เราประสบปัญหาอยู่นะคะอีกทั้งยังมีเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องของการมีปลาเท่าไหร่กินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพวกชาวบ่อเนี่ยเรามีแต่ภูมิปัญญาที่เราเลี้ยงกันมาแต่เราไม่มีความรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์ปลาในบ่อว่ามีเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อแล้วพี่หนูมีแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆในละแวกนี้ได้ใช้เหมือนพี่หนูไหมคะ
อ๋อค่ะแนะนำค่ะส่วนใหญ่เรามีลูกหลานมีลูกบ่อนะคะเราก็
ค่ะ
จะใช้ประสบการณ์ที่เราเลี้ยงมาเราบอกว่าเราประสบความสำเร็จในเรื่องของอัตราแลกเนื้อของเบทาโกนะคะเราก็แนะนำแถบนี้ก็กินเบทาโกหมดแหละค่ะเขาก็ประสบความสำเร็จทุกบ่อนะคะ
ค่ะพี่หนูพอจะพาพวกเราไปดูได้ไหมคะว่าเรามีบริการอะไรบ้าง
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคค่ะ
คือศูนย์บริการตรวจน้ำจันยาวัฒน์ฟาร์มนะคะพี่หมอแอนมาทำอะไรคะเนี่ยวันนี้
ค่ะน้องอ้อมวันนี้พี่ก็มาตรวจคุณภาพน้ำให้กับลูกบ่อปลาสลิดของเรานะคะก็ วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยนะคะ น้องแพลวช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะแพรวค่ะเป็นผู้แทนขายอาหารสัตว์น้ำนะคะเขตตะวันตกค่ะ
พี่แนนตรวจอะไรบ้างคะคุณภาพน้ำเนี่ยเราวิเคราะห์ค่าอะไรบ้าง
ค่ะก็ลูกค้าเนี่ยก็จะเอาน้ำที่บ่อของตัวเองเนี่ยมาตรวจนะคะ ก็จะตรวจในเรื่องของค่าของเสียแอมโมเนียไนไตรท์นะคะ ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง pH แล้วก็ค่า alkalinity ค่ะ
ข้างหลังบังอะ
แล้วก็พอตรวจเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการแนะนำวิธีการปรับปรุงคุณภาพน้ำแล้วก็บันทึกใส่สมุดตรวจน้ำให้ลูกค้ากลับไปดูนะคะ ถ้าเกิดว่าบ่อไหนมีปัญหาเรื่องปลาป่วยนะคะ ก็สามารถเก็บตัวอย่างปลามาแบบนี้นะคะ มาให้ที่นี่ตรวจได้ค่ะ
และนี่นะคะก็คือบริการของบริษัทเบทาโกที่มีให้กับลูกค้าที่ใช้อาหารปลาสลิดลอยน้ำเบทาโกของเรานะคะ มีลูกบ่อของจัญญาวัฒน์ฟาร์มนะคะ เริ่มเอาน้ำมาตรวจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการจับปลากันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นข้อมูลของบ่อนี้ก่อนนะคะ ว่าลงปลาไปเท่าไหร่ ปล่อยปลาเท่าไหร่ มีหน้าน้ำอย่างไรนะคะ กับสัตวแพทย์ที่ดูแลฟาร์มนะคะ ก็คือพี่หมอแอนนั่นเองนะคะ
บ่อนี้นะคะเป็นบ่อของพี่หนูนะคะ
ค่ะ
จัญญวัฒน์ฟาร์มของเรานั่นเองนะคะ ขนาดบ่อเนี่ยเนื้อน้ำจะอยู่ที่ 15 ไร่นะคะจำนวนปลาที่ปล่อยอยู่ที่ 390,000 ตัวนะคะ ไซส์ที่ปล่อยอยู่ที่ 1,000 ตัวโลนะคะ ก็วันนี้อยู่ที่ 10 เดือนและที่เขาเลี้ยงมา เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะคะน้องอ้อมว่าปลาที่จับขึ้นมาเนี่ยจะใหญ่มากน้อยเท่าไหร่ค่ะ
อืม ค่ะพอฟังอย่างนี้แล้วอยากรู้แล้วค่ะว่าไซส์เนี่ยมันเป็นตามที่เราตั้งใจไว้ไหมนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ปลาสลิดเบทาโกยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพตอบโจทย์เรื่องผลกำไรเยี่ยม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำฟาร์มด้วยนะคะ